นี้
ว้าฮ่า
นะ
จักรยานอะไรเนี่ย
เป็นจักรยานพับ พับอีกแบบ
<chuckles> โอ้แปลกจัง
มันเป็นพับแบบว่าล้อมันเป็นล้อสิบสองนิ้ว
อา น่ารักจัง
นะมัน มันมันเป็นจักรยานพับที่แบบว่า
<chuckles>
พับแล้วก็สามารถเข็นได้ นะ
ว้าว <chuckles> Transformer Bike
Transformer Bike ของ ของพี่อาทิ
อา
ที่ที่ ที่ พาซิโอ
อา
นะ เนี่ย
Paseo รามคำแหงเนาะอืม
ใช่พาซิโอรามคำแหงนี่เองเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยว ใส่เบอร์โทรไว้ให้ก็ได้ ใส่เบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะ
โอ้โฮอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้เออ เราติดเยอะคือจริงๆไม่มีนะพวกนี้นะอันนี้เรามาติดเองมีมีแค่นี้มีแค่ตัวแฮนด์
<chuckles> อา อันนี้มัน มันอันนี้คือพับอยู่ใช่ไหมเนี่ยหรือไง
ใช่นี่จอดได้ด้วยเห็นปะพับแล้วจอดได้เห็นปะ
อ๋อมันจอดมันตั้งได้แล้วมันก็เข็นไปเข็นมาเนาะเออ
อ่า ใช่ใช่ใช่คราวนี้มันเล็กแค่นี้มันจริงๆมันเล็กได้กว่าเยอะกว่านี้
ฮะ
มันได้เยอะกว่านี้ก็คือ
อ๋อเหรอ
นี่เรามาติดกระเป๋า ติดกระเป๋ากับติดพวกติดเยอะไปหมด
อืม
นี่ ไอ้ที่ล็อก
อ๋อ ที่ล็อกเฮ้ย
อุ้ย
อะไรหล่นอะ
อ่าไม่เป็นไรไฟ
ไปเลย <chuckles> ดัน
ไฟกระเด็นกระดอน
ไฟกระเด็น
อันนี้ไฟมันเป็นไงแต่นี่เลย
อ๋อกระเป๋าคือของมันเยอะอะค่ะ
นี่ นะ มาเอาลงได้อันนี้เอาลงได้อีกอ่านะนี่เอง
อ๋อ
นี่จริงๆตรงนี้พับได้อีกโอ้แกทำแบบนี่อันนี้เป็นกรอนพับลงมาได้อีก
อ๋อ
นะ
โอ้
เออ
พับเหลือแค่นี้เลย
อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีกระเป๋าเราลงได้อีกบางทีเราไปติดไฟแค่นี้ก็เหลือแล้วแค่นี้พอแล้วเข้ารถได้ละ
อืม เออเนาะก็พับได้เยอะแล้วนะ เออ
นะอันเนี้ยอันนี้เป็นกรอนอันนี้เขาจะใช้ระบบกรอนกรอน
อืม อ๋อ เป็น
กรอนเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยตีไม่เข้า
อืม
กรอนมาแล้วก็เข้าอย่างนี้เดี๋ยวนะ
อ๋อ ต้องดึงสลักเข้าไปข้างใน
เนี่ยถอดไม่ออกนี้จะถอดไม่ออก
อืม
กรอนนะแต่จริงๆไม่ค่อยได้ถอดตรงนี้หรอกเพราะว่าแค่นี้มันก็เหลือละเนี่ยแค่นี้พับแค่นี้ก็โอเคละนะ
อา ก็คือไม่ต้องพับให้
อ่า
ให้สุดมากกว่านั้น
เห็นนะ แล้วจริงๆเนี่ยข้อข้อดีของมันคือตรงนี้ตรงนี้มันพับได้อีกบิดตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้หมุนได้
หมุนนี่
อ๋อ พับตรงนี้เข้ามาได้
นะ เราพยายามจะติดอ c เซสซอรี่เพื่อว่าเราจะได้
อ๋อ
พับนะ
อ๋อ แฮนด์พับออกมาอย่างงี้
อ่าพับแต่จริงๆมันพับได้สุดแค่นี้เพราะว่าเราไปติดในพวกตัวนี้
อา จริง ไม่งั้นมันจะได้ ช ชิดได้เลยใช่ไหม?
ใช่แต่แค่นี้เราก็เหลือแล้วเราก็หักมาทางนี้มันก็อยู่ได้แล้ว
<chuckles> โอ
เอาขึ้น้รถได้แล้ว
ก็เล็กเลยนะ เออ
เห็นไหมอันนี้ก็พับได้เหมือนกันนะนะ
อืม ขาเหยียบก็ปรับได้หมด
อันนี้เรามาติดเพิ่มอันนี้พอดีไปไปรื้อเก๊ะของพี่ทีมงานมาแล้วก็เขาเขาไม่ได้ใช้ก็ไปขอมา
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม? เออ อันนี้ก็หมุนเก็บ
อ่าผมเก็บ
อ๋อ หมุนให้ตรง ๆ อืม
จริงๆไอ้ตัวนี้ไม่มีอันนี้เราเอาไว้ติดกล้องตอนไปขี่เที่ยวถ่ายนะ
อันนี้เราก็ติดเพิ่ม <chuckles>
อันนี้ก็ติดเพิ่มไว้ไว้โทรศัพท์ไว้ใส่โทรศัพท์ไว้ใส่โทรศัพท์ตอน
อา
จี พี เอส ตอนจะได้ไม่หลงอะไรเงี้ยกระดิ่งติดเพิ่มไอ้ตัวเนี้ยติดเพิ่มตรงที่ว่าตอนตอนเราขับเราจะเผื่อเมื่อยๆเราจะจับหรือว่า
อ๋อ
กันมือหลุดกันมือหลุดนะไอ้ตัวนี้หักขึ้นหักลงได้อีกนะเราสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้อีกเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ
คลาย
หลายข้อเลย
เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะ
ปรับได้เยอะ
ก็คือตรงนี้เอาขึ้นแล้วเราก็มาติดฟงติดไฟอีกของเรา
อ๋อ หมายถึงว่าเผื่อเอาสูง ๆ ขึ้นมาอีกใช่ไหม?
ใช่ขึ้นเออมันขึ้นได้อีกเหรอขึ้นได้อย่างนี้อันนี้สายเบรกตึงแล้วนะก็ได้ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ
นะ
ว้าว
นะ
อ่าสูงขึ้นสูงขึ้นหน่อย
คราวนี้เดี๋ยวคราวนี้นะ อันนี้บอกเอาไว้นี้แบบ จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงนี้ชอบตรงที่ว่าเราสมมติเราเข็นได้เราเข็นไปไหนก็ได้
อ๋อเข็นได้ด้วย
นะ
พับแล้วเข็นได้
ใช่มันเข็นได้
อืม
จับเข็นได้
<chuckles> เออน่ารักดี
นะเข็นเลี้ยวได้ นะที่รถไฟฟ้าเข็นได้
อืม
นะ คราวนี้ตรงนี้มันจะเป็นสลักล็อกเห็นไหมจะเห็นไหมว่ามันไม่หลุด
อ๋อ
มันมีสลักล็อก
ตรงไหนอ๋อ
เนี่ยเป็นสลักล็อก อย่างเงี้ยหลุดอย่างเงี้ยออกเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยออกได้แต่ถ้าเราล็อกตรงนี้ เห็นว่ามันไม่มีทางหลุดเลย
มันล็อกอะไรมันมีข้างในใช่ป่ะ
ใช่ใช่มันมีที่ล็อกอ่ะ
พี่ก็ทำไว้พี่ทำไว้ข้างในให้ล็อก
อ่า ไหมแกออกแบบมาให้เป็นที่ล็อกเห็นปะ
อ๋อ
เนี่ยเราสมมุติเราจอดที่บ้านเนี่ยมันก็เนี่ยถ้าเกิดคลายออกมาจะเป็นอย่างนี้
อ่าอย่างอย่างนี้แยกไม่ได้ อ๋อ
นะ นะอันนี้คือคลายออกมา
อืม
อ่ะคราวนี้เราล็อกนี้ใช่ไหม
อันนี้ถ้าอันนี้คือปลดเนาะอ่าปลดแล้วก็คลายออกอ๋อนี่ไงกางออกมาเป็นรถแล้ว
กดเข้ามาก็ คลายออก นะ คลายออกมา
ตืบนี่ไงออกมาตืดตืดตืดออกมา
คลายมาแล้วก็กดลงแค่นี้
อ่า
ระวัง ระวังพวกข้อต่อเราอย่าเอามือไปไว้ที่นั้นมันจะลงมาเอง
มันจะหนีบมือเรา <chuckles>
นะเนี่ยก็ยังตั้งได้เหมือนเดิม
อ๋อ
นะ ถัดมาไอ้ตัวนี้เป็นตัวล็อก
อืมอ่าล็อกนิดนึง
แค่นี้เอง เสร็จละขี่ได้ละ
โอ้นี่อันนี้คือพร้อมเลย
นะ อ่านะเห็นว่ามันสะดวกมากแล้วก็เอาเบาะขึ้นตามอันนี้เราก็ทำขีดได้เหมือนกันเนี่ยนะ
<chuckles> อ๋อ
นะ
ขีดไว้ให้รู้ไม่งั้นเดี๋ยวเอาขึ้นเอาลงไม่รู้ที่
ทำขีดให้รู้ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมแบบนี้เพราะอันนี้เป็นเหล็ก
เพราะว่านี่เป็นเหล็กใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่มันไม่ใช่อลู
เป็นเหล็กไหมก็ลองติดดู นะติด
อ่าเป็นเหล็กอืมอาจจะเป็นสนิมได้
เนี่ยอันนี้จะเป็นเหล็กหมด นะ
เหล็กกับเป็นสนิมแน่นอน
อ่านะแค่นี้เราก็ขี่ได้
อืม ตืดตืดเข็นเข็นเข็น ก็คือแบบง่ายๆเนาะอันนี้
ใช่
จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่า รถพับรถจักรยานพับได้แบบง่ายๆเลยอันนี้คือไม่ซับซ้อนอะไร
อืม
ง่ายมาก อันนี้ของคนไทยเลยเนาะ
ใช่
<chuckles>
ก็ก็มีออกแบบออกแบบมาจากต่างประเทศนะแต่ว่าแต่ว่า
อ่าคือเขาเรียกว่ามีแนวคิด
ใช่ดัดแปลงแนวคิดมาจากไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ทราบ
มีแนวคิดจาก จากต่างประเทศเนาะเออแล้วก็เอามาดัดแปลงบางส่วนอะไหล่อะไรอย่างนี้ อืม ก็เอาไว้สำหรับไปปั่น
อันนี้โซ่จะเป็นสองตอนด้วย
ขึ้นรถได้
อีกหน้ามันเป็นอย่างนี้ไปโดนนี้เกี่ยว อ่าโดนสายนี้เกี่ยวนี่นะ อีกข้างมันเป็น อ่า เนี่ยจะเห็นได้ว่าโซ่มันเป็นสองตอนนะ
มองไม่เห็นเดี๋ยวต้องหันด้านทางนี้
อ่ะ เนี่ยโซ่เป็นสองตอน คือตอนเราพับเนี่ย เห็นไหมว่า เห็นไหมมันสองตอนนี้มันหัก นะโซ่มันจะหัก มันจะหักขึ้นมาสองตอน เห็นไหม นี่ตอนแรกอันนี้ตอนที่สอง
อ๋อหมายถึงว่ามีช่วงต่อ
ใช่ใช่มันจะเป็นสองตอน
อ่า อ๋อนี่ไงเมื่อกี้เมื่อกี้มันนอนอยู่ใช่ป่ะแล้วมันก็ตั้งขึ้นมาอ่า
ใช่ ใช่เขาเขาทำสองตอนเพื่อให้มันได้แรงคือมีการทดแรงตรงนี้ คือจานเล็กแล้วตรงนี้จานใหญ่ขึ้นมามันจะได้ทดแรงขึ้น
อ๋อ
นะ สองตอนมันก็ถ้าเกิดตอนเดียวนะ เพราะว่าจานนี้จานหน้ามันเล็กใช่ไหม
อือฮึ
จานหน้ามันเล็กปัญหาคือตอนมันปั่นมันจะไม่ได้แรงไง
อืม
มันจะใช้รอบในการปั่นสูงเพราะจานหน้ามันเล็กมันไม่ใหญ่เหมือนพวกนี้ มันก็เลยต้องทดมาสองสองรอบก็คือทดตรงกลางด้วย
ไหนดูแล้วก็ไหนดูสิเดี๋ยวนะมันต้องหันทางนี้จะได้เห็นข้างในโซ่ใช่ไหม อ๋อนี่ไง
แล้วแล้วเขาก็มี
เออใช่ใช่มันก็จะเป็น
มีนี่ไว้ให้ มีมีเขาเรียกว่าไปเป็นคอยดึงให้โซ่มันตึงก็คือเป็นตีนผีเนี่ยเขาเรียกตีนผีเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย นะ
อ๋อ
คอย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 ล้างให้โซ่มันตึง
อ๋อตัวที่มันจะปรับไปปรับมา
ใช่
กระดึบกระดึบลงไป
เนี่ยตัวเนี้ย ตีนผีเนี่ยนะ
อ๋ออุ้ยทำไงมันหล่นไปเนี่ย
หล่นเนี่ย
อ้าวโซ่หล่น <laughs> เป็นเรื่อง เป็นเรื่องเป็นเรื่อง อ๋อเราก็ต้องปรับ นี่ไงให้ดูว่าปรับได้ ตึ๊ดนะ
จะไหมอ่ะ
จับไว้จับไว้อะจับไว้จับไว้โซ่หล่นนะคะโซ่หล่น อ่าโอเค <laughs> ไม่หล่นละ
อืม
เมื่อกี้เอามือไปขยับมันเลยหล่นเลย
นะเนี่ย นะตีนผีจะคอยคอยให้โซ่เนี่ย
อื ม อ๋ออีกชั้นหนึ่งข้างในอย่างนี้
จะคอยดึงล้างโซ่ไว้หรือไม่ก็ตอนเราจะตั้งโซ่ตั้งอะไรเนี่ย
อืม